นี่ครับเราเดินทางมาถึงรองคู่เอกแล้วครับไฟแดงเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับนะครับฝ่ายน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กเกียรติฟ้าลิขิตหรือว่าสิทธิ์หลวงตาครับคู่นี้พิกัดน้ำหนักไฟแดงต่อให้หนึ่งปอนด์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ
มาละเอียดเลยแหละครับ ถีบไว้ก่อนดักเตะเจอแข้งซ้าย ถีบไว้ครับรุ่งเรืองเล็ก พยายามขยับเข้าหาครับเพชรเอเชียครับ แม้แต่เจอจังหวะของรุ่งเรืองเล็กแบบนี้เข้าไปครับมีปวดหัวเหมือนกันนะครับ ศอกพยายามงัดไว้ครับระยะประชิดจังหวะสั้นๆขวางหน้าพยายามจะขวางหน้าครับเพชรเอเชีย
นี่ครับ ว่าวันนี้ดูเดือดจริงๆมวยมันสะเนือนเมืองโอ้ยบวกวันของโอม เอ็ม บี เค นี่ครับเพชรเอเชียโอ้โหดูครับเดินหาเรื่องอย่างเดียวแต่ว่ารุ่งเรืองเล็กโอ้โหคอยดักคอยโต้คอยสวนนะครับอือดูว่าอาจารย์วงพัฒน์แกะแยกแป๊บหนึ่งแล้วก็วิ่งเข้าไปอีกแล้วครับเพชรเอเชียโอ้ย
โอ้โหเม็ดนี้นี่เต็มชายโครงแล้วครับเรียบร้อยเลยนะครับสถานการณ์ก็เริ่มจะดีขึ้นมาเหมือนกันนะครับเอามาดูนะครับกรรมการนับถึงแปดนะครับเพชรเอเชียไม่ปล่อยวินาทีทองกระทุ้งอีกแล้วเอาเลยครับแต่ว่าเสียหลักล้มในขณะที่โอ้ยเบียดเข้าไปศอกแทง
อีกแล้วครับ โอ้ย
นี่แหละครับรุ่งเรืองเล็กโอ้โหขนาดยังดูมีอาการอยู่นะครับยังใช้ความเก่างัดเข้ามาช่วยนะครับ
โอ้นี่ครับมาโอ้มาปลายยกปลายยกสามมาปลายยกสามโอ้โห มารวมเบ็ดเสร็จประมาณสี่นาทีเอ้านี่ครับมาแต่ว่าเพชรเอเชียแกก็มาพอรับปุ๊บก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นตอนนี้มาเปิดเกมเหมือนเดิมครับ
เรียกว่าพอโดนเข้าไปนี่พอโต้หนักๆเข้าไปเล่นเอารุ่งเรืองเล็กก็ทำท่าจะหยุดจะช็อตอีกแล้วแต่ก็ยังมีฮึดตลอดนะครับทั้งหมัดทั้งศอกออกได้เอาละครับใน หนึ่งนาทีนะครับของยกที่สี่แล้วนะครับก็ยังเดินอยู่นะครับรุ่งเรืองเล็กพยายามจะฮึดอยู่นะครับต่อยหมัด เพชรเอเชียก็ชิงเดินก่อนโอ้แล้วก็กระซวกเข่าได้หนักๆแรงๆเหมือนกันขยับเข้าไปนี่ประมาทไม่ได้เลยนะครับรุ่งเรืองเล็กนี่มีหมัดคอยบวกครับ
อ้าวพยายามต่อยครับแต่เพชรเอเชียก็นี่ครับเสียบเข้าไปไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวครับโอ้ยเนี่ยครับ อ่าโดนเข้าไป เต็มพุงเลยครับ <laughs> นี่แลบลิ้น ชูกำปั้นชี้ไปที่แฟนคลับ เอฟ ซี เลยครับ สำหรับเพชรเอเชียครับมากลับมาภาคนี้แกสดใสซาบซ่าเหลือเกินนะครับสำหรับเพชรเอเชีย บางแสนไฟท์คลับครับ ส่วนรุ่งเรืองเล็กก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปแหละครับ เพิ่งกลับมาก็เดี๋ยวดูครับว่าต่อต่อไปนี่ร่างกาย เข้าที่เข้าทางกลับมาแล้วจะเป็นแบบไหนครับ
อือหือเนี่ยเดี๋ยวมีไฮไลท์ให้ดูนะครับ โอ้โหดูมาเบ่งกล้ามโชว์เลยครับเพชรเอเชีย นี่ครับมาได้อัดฉีดมาหนึ่งล้านบาทโอ้โหเพราะฉะนั้นดูครับมาแกก็เต็มเกียร์เต็มกราฟโอ้โหดูมาแต่ว่าเพชรเอเชียนี่มาไม่ค่อยเปิดโอกาสเนี่ยครับเสียบเข่านี่ครับโอ้โหเม็ดแรกก็ มาเหลือคณานับแล้วครับโอ้โหเอานี่ครับมาแล้วก็ดูครับเม็ดสองเม็ดสามตามมาอีกเป็นชุดเลยครับอ่าจบเลยครับ นี่ครับอือหือดู มา